สำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับผู้จัดซีรีส์อย่าง อ๊อฟชั่น กิตติพัฒน์จำปานั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวคมบันเทิงของเราครับแบบ Exclusive ครับว่าในส่วนของการทำงานซีรีส์โปรเจกต์ยักษ์อย่างเรื่อง Zomvivor นั้นนะครับเบื้องหลังเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานหนึ่งปีเลยทีเดียวจะเป็นเรื่องไหนนั้นติดตามกันเลยครับ
มันเป็นบทที่เราจะต้องแบบมีการ research แล้วก็วิจัยจริงๆด้วย เพราะว่าด้วยความเป็นเชื้อไวรัสเนาะซอมบี้อะไรเงี้ยก็เอานักวิทยาศาสตร์จริง
อืม
ๆมาร่วมเขียนบทด้วย
อืม
แล้วก็เราก็ต้องมานั่งดู
อา
เพราะว่าเราต้องมีอะไรที่มา support เหตุผลในทุกการกระทำหรือว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
อืม อืม
ๆ ครับ ก็เลยใช้เวลานานมากแก้กันไปแก้กันมาคือจริงๆไม่รู้ว่าเป็นไทยไหมแต่แต่ว่าเราก็สามารถเรียกว่าซอมบี้ไทยได้เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนของคนอื่น
เออ เออ อืม เออ เออ
ขนาดนั้น การแสดงเรื่องนี้สำคัญมากก็เลยมีเอ่อทีมเวิร์กช็อปประมาณสอง
เออ
ทีมเลย เพราะว่าเราต้องแยก
อืม
part ในการเวิร์กช็อปกันเพราะว่ามันต้องมีเรื่องกายภาพเรื่อง
ครับ
inner ข้างในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเลยค่อนข้างเวิร์กช็อปกันจริงจังมากๆครับน้องๆก็น่าจะจะเหนื่อยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันด้วยความเป็นซีรีส์ซอมบี้ครับมันไม่ได้แค่หนีมันไม่ได้แค่วิ่งมันมีทุกอย่างที่ต้องอยู่ในนั้น
อืม อืม อืม
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะฮะที่น่าจับตามองครับผม รวมถึงนักแสดงนั้นนะฮะก็เยอะเลยทีเดียวครับผม แน่นอนครับว่าในปีหน้านั้นน่าจะได้ชมกันแล้วนะฮะ ก่อนจากไปวันนี้นะครับขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ